กราบสวัสดี อาจารย์อุดมวิทย์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคน เราจะมาแนะนำหน้าเว็บ น่ารักน่ารักเว็บนี้ มีเสียงหมาด้วย นี่นะทุกทุกอันทุกอันจะมีลิงก์นะ เดี๋ยวจะเปิด example ให้ดูแล้วกัน นะนะนะนี่มีตรงนี้เอาอ่อยบ้าโอเคปิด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 มีมีทุกลิงก์นะคะ ต่อไปเราจะไป back or home เราก็จะไปต่อที่ connect แล้วก็จะเป็นอ่าที่อยู่ของเรา telephone email everything รูปเล็กๆน้อยๆกิ๊ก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 แล้วก็จะไปต่อกันที่ about me แล้วก็จะเจออ่าชื่อเรารหัส sec ว่าไป อินตากงตะแกรมนี่เปิดให้ดูชวบ yes ลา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 อินตาแกรมอินตาแกรมนะคะ นี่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  Facebook yes yes นะคะนะคะ YouTube ก็คงก็คงเป็นเหมือนเดิมนะคะ ออก home นะคะ แล้วต่อไปอาจารย์บอกอาจารย์ส่งไงนะอืมอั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 มอาจารย์บอกว่า ดูเพิ่มเติมก่อน ปุ่มกลับ home กลับมา พออยู่หน้าแรกแล้วก็กดปุ่ม follow จากนั้นก็ปุ่ม next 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 ไปหน้า connect เออเออฮะ แล้วแล้วก็ปุ่มปุ่ม Facebook หรือปุ่ม link อยู่หน้า about แล้วก็ back กลับมากลับไปจบ โอเคครับ แล้วก็จะมาต่อกันนะครับ แล้วก็กดไปที่ follow follow อ้าว next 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 ตรงแปลเอ๊ะน่ารักจุงเบยน่ะ ก็จะกดปุ่ม back กลับมา นี่ครับผมโอเคครับ ของพิกาจูดูดีเสร็จแล้ว ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังให้คะแนนเยอะนะครับ Rockstar Team.